สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่อง คนนำโชค Channel ค่ะ มาแล้วค่ะท่านผู้ชม เลขปฏิทินหลังที่แตกทั้ง 26 ทั้ง 46 เนาะงวดบางหัน เพิ่นเข้ามาแล้ว ที่เสี้ยนหน่อยเอาไม้เบิงนี่เนาะเข้ามาแล้วต่อกันสามงวดเนาะค่ะสามงวดแล้ว งวดนี้กะเพิ่นส่งมาให้แล้วกะที่ว่าเสี้ยนหน่อย โทรไปถามเพิ่นนั่นล่ะ เรื่องเลขลอตเตอรี่พอดี เมืองโคราชเนาะค่ะบ่จะออกปั๊บเพิ่นก็โทรมาโหลดดิ เดี๋ยวพ่อจะส่งให้เด้อเลขอันมีแล้วว่าซั่นตอนงวดว่างหันน่ะ ออกตรงตรงตรงวันที่ปุ๊บเลยสูงวดนี่มันสิออกย้อนหลัง ออกย้อนหลังงวดหนึ่งเนาะค่ะ แต่งวดว่างหันออกตรงๆเลย ออกตรงกับวันที่ออกพอดีเนาะออกผู้ใดตีเป็นได้ฮอด24แล้วก็26พร้อมกะเสี้ยนหน่อยให้เบิ่งบอกว่าให้ตีช่วยกันนั่นน่ะเอามึงเด้อนี่ก็คืองวดที่แรกเลยค่ะงวดที่แรกนี่เสี้ยนงวดที่แรกมันออกเกือบแตกสามตัวก็คือ มันออกอหย่างล่ะ236 246สนอก246ค่ะ นี่เป็นสี่นะคะวันนี้งวดต่อมางวดบางหันผ่านมาเนาะผู้ใดตีเป็นก็ได้ เพราะว่ามันตีได้หลายแง่คือเส้นหน่อยบ้านล่ะคันเส้นหน่อยตีก็คือมันจะเป็น24นะคะ24ตัวบนเลย24แล้วก็26เบิ้งคักๆมันเป็นแค่26นึงดิค่ะมึงดู เป็นเก้าก็ได้เส้นหน่อยก็ได้เฮ็ดได้สามหางคือ94 24 46มันออกไปแล้วก็เลยว่าบ่ต้องเอาดอกสันดอก เอาเป็น26แล้วเขาอีหลีได้แหละเขา24 26เนาะค่ะท่านผู้ชม เออเพิ่นว่าอยู่ FC ก็ได้ผู้เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะโอ้ยเส้นหน่อยออกอีหลีเลขปฏิทินว่าซั่นออกเลขปฏิทินของเส้นหน่อยอีหลี26 24ออกบนออกล่างว่าซั่นค่ะ แม่นอีหลีนี่แหละตีไผตีมันตาตาไผตามันว่าซั่นเถอะผู้ใช้เห็นไปจังใดก็ตีไปจังซั่นเนาะค่ะ ที่เด่นๆนี่ FC ก็สิเห็นเป็นเลขเก้าเนาะค่ะสิเห็นเป็นเลขเก้าเพราะว่ามันเด่นเนาะแล้วมันมีหางแปลกอยู่ดีเนาะมันมีหางลงมา แล้วก็ขีดขวางไปเป็นเลขสี่ไหมคะอันนี้24นะมาที่งวดที่สามเนาะค่ะงวดที่สามมาแล้ว คุณพ่อว่าลองเอาไปให้ FC เบิ่งเด้อว่าซั่น ก่อนสิเข้าไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วย ฟ้าวเว้าคลิปก่อน เดี๋ยวเซียนน้อยสิไปตามปู่ขาวเนาะค่ะ เมื่อเด็กปู่ขาวงวดวังหันดู งวดนี้ก็สิไป ฟ้าวไปนี่ละ กำลังไปแล้ว เตรียมตัวเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นสิให้มาจังใดชุดหางเดียวนี่ของปู่ขาวนี่ เอาเข้าไปเบิ่งของงวดนี้เนาะค่ะ ตีเอาไผเอามันคือเก่าหั่นละ เนื้อเสียเซียนน้อยตีให้บ่ เซียนน้อยก็ตีได้อยู่ มันหันสิถืกบ่ท่านละ นี่ค่ะ ของงวดนี้ ออกปั๊บได้ปั๊บเลยดิ ต่องวดทันทีนะคะ ตีได้ คันให้เซียนน้อยตีเนาะ ตีง่ายๆเลย 276 เด้ เซียนน้อยว่า 276 หรือผู้ใดสิตีจังใด เอ๊ะ เซียนน้อยก็คิดว่ามันเป็นได้จังซั่นดีเนาะ สองก็เด่นมาก เลขสองอยู่ข้างบนนี่เด่นอีหลี เด่น ต่อลงมามีขีดตัดเนาะ ขีดตัดนี่มันก็เป็นเลขเจ็ดเท่านั้นแล้ว เซียนน้อยว่า เนี่ย 276 ข้างลงมาข้างล่างนี่คือเลขหกนั่น เป็นสั้น โอ้ งวดนี้ส่งสิตีง่ายจักหน่อยเนาะ คันหันกลับเดี๋ยวบาดนี้ หันกลับสิเป็นเลขหยัง เป็นซี่ คันหันหัวเนาะค่ะ หันหัวมันก็สิเป็น เนี่ย เอา โทรศัพท์มันบ่หันให้เฮาดอก นี่ เนี่ย แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเลขปฏิทินงวดนี้เด้อ เพราะว่าเขาต่อกันสองงวดสามงวดแล้ว งวดนี้สิเป็นจังใด ไปไว้พิจารณากันเบิ่ง เอาไปตีเบิ่ง มันสิแม่นบ่งวดนี้ มันสิมาบ่ พอได้อยู่เด้อค่ะ ปฏิทินชุดนี่ ออกดีอีหลี พอดีเพิ่นว่า แต่ว่าพอดีเพิ่นขอว่า เอาไปฝันสะก่อนว่าซั่น คันมาตรงกันคืองวดวังหันนี่แม่นเลยว่าซั่น จังได๋ก็ออกแท้เพิ่นว่า งวดวังหันโพดเพิ่นมั่นใจคักซะ โอ้ เซียนน้อยตรงกันกับเลขปฏิทินพอดีเลยว่าซั่น เพิ่นฝันเพิ่นตีได้จั่งใดเนาะ เพิ่นตีได้ 249 บัดนี้ก็มาตัดให้ดิ บัดนี้เซียนน้อยตัดให้ 24 กับ 49 สองหางตอนนี้ของพอดี งวดนี้ก็คือกันนี่ เดี๋ยวเซียนน้อยสิรอความฝันของพอดีซะก่อนเนาะ รอความฝันของพอดีว่ามันจะมาตรงกันกับเลขปฏิทินไหม คันตรงกันนี่ โอ้ย อัดโลดหั้นแล้ว วังหันก็บ่ธรรมดาแล้ว พอดีก็ได้ นำเข้าไปว่าซั่น แต่ว่าซื้อบ่กลับนี่ ขนาดเซียนน้อยเขียนให้ถืกคักถืกแน่ปานนั้นเนาะ พอดีซื้อแต่ 42 มาเนี่ย มั่นใจหลักหน่วยเพิ่นซะแล้ว เลขถือปานใดก็บ่ได้เงินมันเป็นสั่นนี่ค่ะ เอา เสี้ยนน้อยบอก ตรงปานใด ตัวเลขเขาก็เห็นชัดเจนเนาะ วันนี้สิเตรียมตัวไปตามมัน เลขปูขาว ไปกับทีมงานล่ะทีมงานบุญพารวยมือนี่ เลขเพิ่นคือแม่นคักแม่นแน่แท้ว่าสั่นเอาลองไปเบิ่งเลขเพิ่นสิทำพิธีมือวันพระเนาะค่ะมื้อนี้ก็เป็นมือวันพระแต่ว่าบ่พระใหญ่ เป็นพระน้อย ส่วนมากเพิ่นสิให้ทำพิธีนี่คือวันที่15 ค่ำค่ะจะเป็นวัดเป็นวันพระ15 ค่ำเท่านั้น บาดนี้พอดีเพิ่นบ่ว่างเนาะเพิ่นบ่ว่างโทรไปถามเพิ่นแล้ว เพิ่นว่างมื้อนี้ก็เลยสิพากันเดินทางไปแต่นี่ ไปตามแนวทางของปูขาว ของ ชุด3ตัวเม็ดเดียวมื้อนี้เพิ่นสิให้เฮา ตัวใดเนาะค่ะ นั่นล่ะ คันได้มาแต่เนิ่นๆสิเฮาก็พอหาได้อยู่เดะเนาะลอตเตอรี่ก็ได้ ยังสิทัน พอตองวดปุ๊บ ก็ไปตามเพิ่นโลด คันตรงกับวันพระใหญ่นี่แห้งแต่แม่นของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นทำพิธีแต่วันพระ เนาะค่ะ มื้อนี้พระน้อยสิเป็นจั่งใดบุ ลองเบิ่งเนาะค่ะก็อย่าลืมติดตาม ทางช่องเด้อช่องเสี้ยนน้อยพารวยนี่ล่ะ กับ คนนำโชค Channel ช่องเดียวกันนะคะตอนแลงๆพุ่นละเสี้ยนน้อยสิลงให้เบิ่ง ก็ถ้ารอชมคลิปนะคะ กับเลขแนวทางของปูขาวเม็ดเดียว3ตัวนะคะ เวลาก็พอสมควรแล้ว8 นาทีเศษ8 นาทีกว่าๆเส้นหน่อยก็จะขอตัวตั้งตัวบาดนี้เนาะพอกันไหมในคลิปหน้าตั้งตัว เอาจังไดก็ฝาก FC ไว้ถ้าติดตามแนวทางของ เลขปฏิทิน งวดนี้นะคะ เส้นหน่อยก็สิลองเสี่ยงมึงอยู่ดอกมือแรง มันสิฝันบ่คันบ่ฝันคือบ่แมนคันฝัน ดีนี่แสดงว่าเลขถืออีกคือเก่านั่นล่ะกับรอฟังความฝันของคุณพ่อพอดีเมืองโคราชพร้อมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เสียหน่อยขอตัวค่ะสวัสดีค่ะ